สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมอีกแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาพูดถึง น้องๆรุ่นที่ 3 กันบ้างนะครับจริงๆก็ ทำคลิปให้น้องๆรุ่นที่ 3 ที่ประจำอยู่บ่อยๆก็มีอยู่ 3 คนที่ผมคามิกับโอชินะครับแต่ว่า ถ้าใครติดตามเพจผมก็อาจจะรู้แหละว่าผมหมายถึงน้องคนใดบ้างนะครับแต่ว่าน้องรุ่น 3 เนี่ยก็ยังมี member อีกหลายๆคนที่เป็น member น้ำดีของวงนะครับแล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับตามปกคลิปนั่นแหละก็คือน้องเอิร์ธณภัสสรสิริปานีสมาชิกรุ่นที่ 3 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับถามว่าน้องเอิร์ธเป็น member น้ำดีอย่างไรเนี่ยก็ต้องดูที่ ผลงานของน้องในวงแหละในเรื่องของฝีไม้ลายมือต่างๆก็น้องก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าน้องเป็น member สายร้องของวงใช่ไหมครับแล้วก็ ในเรื่องของความประพฤติอะไรอย่างเงี้ยน้องเอิร์ธก็เป็น member ที่ ประพฤติตัวดีมาตลอดนะครับทำตัวดีมาตลอดแล้วก็เข้ากับพี่ๆเข้ากับเพื่อนๆเข้ากับรุ่นน้องได้ง่ายมากเลยนะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันถึงรายละเอียดต่างๆกันนะครับแต่ว่าคลิปนี้ก็ตามที่โปรยไว้แล้วครับก็คือเป็นคลิปที่มาสรุปเรื่องราวในรอบปี 2565 ที่ผ่านมาของน้องเอิร์ธนะครับก็เริ่มกันที่ซิงเกิลกันก่อนนะครับก็ต้องบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยถ้านับแค่เฉพาะซิงเกิล จริงๆซิงเกิลหลักที่ไม่ใช่ซิงเกิลพิเศษของวง BNK48 เนี่ย น้องเอิร์ธก็มีรายชื่ออยู่ในซิงเกิลอย่างครบถ้วนนะครับอย่างซิงเกิล ต้นปีเนี่ยก็เป็นซิงเกิลไซโยนาระครอนะครับถึงแม้ว่าน้องจะไม่ได้มีรายชื่อติดอยู่ในเพลงหลักไซโยนาระครอแต่อย่างใดแต่ว่า ในเพลงรองซึ่งมันเป็นเพลงพิเศษมากๆด้วยก็คือเพลงเดบิวต์ของรุ่นที่3เนี่ย น้องก็มีรายชื่อติดด้วยนะครับก็คือเพลง First Rabbit นั่นเองซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่แบบติดทั้งรุ่นไง คือ ของเราเนี่ยเริ่มมาติดทั้งรุ่นกันของรุ่นที่4ของวง BNK48 แล้วก็รุ่นที่2 CGM ใช่ไหมครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย การแข่งขันมันค่อนข้างสูงครับมันมีพื้นที่อยู่แค่16ที่เท่านั้นแล้วก็รุ่น3เนี่ยก็จะมีอยู่18คนณเวลานั้นเนี่ย น้องก็เหลือ เข้ามาติดได้ใน16คนสุดท้ายเนี่ยก็ถือว่า ความสามารถน้องต้องไม่เป็นสองรองใครอย่างแน่นอนนะครับก็ได้เฉิดฉายกันไปนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงกลางปีก็จะมีงาน General Election ใช่ไหมครับก็เป็นงานที่น้องๆรุ่น3ได้เข้ามาเกี่ยวข้องได้เข้ามาลงสมัครงานนี้ครั้งแรกเนี่ย น้องเอิร์ธก็ลุ้นอยู่พอสมควรนะครับแฟนคลับก็ลุ้นด้วยแหละนะครับแล้วก็ช่วยกันโหวตให้น้องกันเต็มที่เลยแล้วก็วันประกาศผลเนี่ยก็ น้องเอิร์ธก็ถูกประกาศชื่อมาเป็นคนแรกเลยนะครับเพราะน้องติดในอันดับที่ 48 นะครับก็อยู่ในกลุ่มของ Next Girl นะครับวันนั้นก็ช่วงที่น้องพูด speech ขอบคุณแฟนๆนี่ก็ฮาเลยนะครับเพราะว่าน้องบอกว่า วัน GE วันประกาศผลเนี่ยเป็นวันเสาร์แล้วน้องดันใส่เสื้อสีเขียวมาตอนเช้าน้องรู้สึกแบบเอ้ยมันไม่ได้สีเขียวมันไม่ใช่สีมงคลในวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยนะเราฟังแล้วก็ ขำดีนะครับแล้วก็ พอได้ติดในกลุ่ม Next Girl เนี่ยก็ทำให้น้องได้ทำงานร่วมกับ เพื่อนซีต่างวงของน้อง นะครับที่ ร้องเพลงเล่นดนตรีด้วยกันมาตั้งแต่สมัยมัธยมที่อุดรธานีนะครับก็คือน้องนีนี่พิเชยภาสุปัญญาสมาชิกรุ่นที่1วง CGM48 นั่นเองแล้วก็เป็น แรงบันดาลใจดีๆให้น้องเอิร์ธอยากสมัครเข้ามาใน 48 Group เมืองไทยด้วยนะครับก็ได้ทำงานร่วมกันอีกครั้งในซิงเกิลที่ 12 ของวง BNK48 ก็คือซิงเกิลBelievers นะครับน้องอยู่ในเพลงที่ 3 ก็คือเพลง คิโนโยริมโตสุกิชอบเธอมากกว่าเมื่อวานซึ่ง น้องเอิร์ธก็ทำผลงานได้คุ้มค่ากับ ค่าโทเค็นที่แฟนคลับช่วยกันโหวตเข้าไปนะครับใน MV ก็ สดใสมากๆนะครับร้องเพลงอะไรก็โดดเด่นเฉิดฉายจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ดีเยี่ยมมากๆสำหรับน้องเอิร์ธนะครับอ่ะนั่นคือผลงานในด้านเพลงก็ผ่านไปแล้วนะครับคราวนี้ก็มากันที่ ผลงาน ในส่วนของ theater กันบ้างนะครับก็ ทุกคนน่าจะทราบอยู่กันดีอยู่แล้วว่า theater เนี่ยมันเป็นสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เหมือนที่ยุยยุยเคยพูดไว้ นะครับแล้วก็น้องเอิร์ธเองเขาก็เข้าใจตรงนี้ดีนะครับว่ามันคือสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์เพราะฉะนั้นน้องต้องโชว์ผลงานให้ ทุกคนเห็นให้แฟนคลับเห็นอย่างเต็มที่ให้ทุกคนประทับใจให้ได้นะครับซึ่งเราก็เห็นเลยว่า น้องเอิร์ธเฉิดฉายใน theater มากจริงๆนะครับเริ่มกันที่ stage trainee กาบาเรตเคนคูเซก่อนเนี่ย น้องเอิร์ธก็ โอ้โชว์ฟอร์มร้องเพลงเพราะๆนะมปรนี่ก็ร้องได้เพราะมากๆแล้วก็ได้เพลงหมู่เพลงอะไรก็ร้องเต้นได้อย่างดีงามแล้วก็เป็น member ที่เป็นตัวโจ๊กตัวฮาของ stage trainee เลยก็ว่าได้นะครับแล้วก็ ด้วยความที่โชว์ฟอร์มมาเรื่อยๆบางทีก็ได้สอดแทรกขึ้นมาแสดง ของ stage ทีม N5 บ้างเนี่ยก็ทำให้ น้องเอิร์ธก็ได้รับประกาศชื่อให้ติดทีม N5 ในที่สุดนะครับแล้วก็ ต้องบอกแล้วว่าตอนที่น้องได้ขึ้นมา สอดแทรกแรกๆก็คือได้ร้องเพลง บันทึกรักจากไดอารี่ในช่วงที่บางทีพาขวัญไม่ว่างขมิ้นพาขมิ้นไม่ว่างอะไรเงี้ยนะครับน้องก็ได้ขึ้นมาร้องแล้วก็แบบ โอ้ฟังแล้วว้าวว้าวมากๆเลยนะครับแล้วก็ทำให้น้องมีโอกาสได้ติดทีม N5 ไปแหละแล้วก็พอติดทีม N5 มาน้องก็เป็น เป็น member ที่เหมือนเป็นรุ่นน้องที่ คอยสนับสนุนคอยเฮฮากับพี่ๆได้ดีมากช่วงแรกจะปรับตัว ไม่ได้สักหน่อยแต่หลังๆก็เริ่มเข้าขากันแล้ว นะครับแบบเฮฮาบันเทิงปาจิงโกะมากๆแต่ว่าจริงๆน้องเอิร์ธเข้าขากับพี่ๆได้ตั้งแต่สมัยตู้ปลาแล้วนะออกตู้ปลาใหม่ๆก็เหมือนเป็น member รุ่น3คนแรกๆเลยที่แบบ คุยเฮฮากับพี่ๆได้อย่างกลมกลืนดูแล้วมันเนียนตามากไม่ดูก้าวร้าว ไม่เคารพรุ่นพี่นะครับดูแล้วแบบ น้องเอิร์ธทำได้ดีนะครับอ่ะแล้วก็พอมาอยู่ในทีม N5 มีชื่อติดทีม N5 แล้วเนี่ยน้องก็ยัง ไม่ก็คือน้องไม่ได้ยึดตำแหน่งอะไรมากมายนะครับไม่ได้ยึดเกี่ยวกับฉันติดทีมแล้วนะฉันอยู่แค่ทีมนี้เท่านั้นนะ เวลาที่แบบ B3 ขาดคนอะไรเงี้ยน้องเอิร์ธก็มีโอกาสได้ขึ้นไปช่วยเหลืออยู่บ่อยๆแล้วก็ทำผลงาน ได้ดีเยี่ยมมากๆเช่นกันนะครับเขาบอกว่าเป็นแบบลูกผสมด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่แบบเอิร์ธเขาเก่งจริงๆนะครับอ่ะนั่นก็คือผลงานในเรื่องของเพลงของ theater อะไรกันไปแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ก็เป็นเรื่องของนิสัย ของน้องเอิร์ธกันบ้างนะครับผม มาตามน้องเอิร์ธมาตั้งแต่แรกๆผมรู้สึกว่า น้องเอิร์ธเป็นเด็กที่ เคารพพี่ๆมากนะดูเขาคุยกับพี่ๆดูแบบด้วยความเคารพด้วยความเกรงใจ มากๆเลยอ่ะแล้วก็บางทีเนี่ย member ที่แบบอายุเท่ากันแท้ๆแต่ว่าเข้ามาก่อนอย่างแบมบูเงี้ยอายุเท่ากันเลยอย่างเงี้ย น้องเอิร์ธก็จะเรียกว่าพี่แบมพี่แบมตลอดจนแบบมันมี stage หนึ่งที่แบบแบมบอกว่าเฮ้ยอายุเราเท่ากันไม่ต้องเรียกพี่ก็ได้เรียกไอ้แบมก็ได้เอิร์ธก็แบบไม่กล้าเรียกสตางค์ที่อายุน้อยกว่าแบมแบบแกล้งแซวบอกว่าเรียกเลยเรียกไอ้แบมเลยโอ้โหอันนั้นแบบอยู่ใน stage ด้วยแบบฮาขำมากๆสตางค์โชว์ฟอร์มมากอะแต่เอิร์ธเขาก็ยังเรียกพี่แบมอยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบ ก็ได้เห็นเลยว่าเอิร์ธเขาเคารพ รุ่นพี่มากๆนะครับแล้วก็นอกจากนั้นแล้วยังเคารพไปถึงต่างวงด้วยนะครับก็แบบ อย่างล่าสุดผมฟังไลฟ์ของแคปออมนะครับออมก็ไป ทำโปรเจกต์พิเศษกับอีราที่ จังหวัด ที่ภาคอีสานนะครับก็มีไปที่อุดรธานีบ้านเกิดของ น้องเอิร์ธเนี่ยแหละนะครับแล้วก็ สั่งข้าวกินกันอาหารพื้นเมืองออมก็สั่งแบบพวกไข่กระทะอะไรแบบทั่วๆไปใช่ไหมแบบพื้นฐานน่ะแต่ว่า เอิร์ธเนี่ยเขาสั่งข้าวเปียกมานะครับซึ่งเป็นอาหารแบบ ประจำจังหวัดนะครับก็ เราเอิร์ธเขาก็ไม่ได้เก็บไว้กินคนเดียวไงเขาเห็นพี่ออมเขาอยากลองกินอะไรเงี้ยก็เลยแบบแบ่งให้อะไรเงี้ยซึ่งถ้าแบบถ้าไม่รักไม่เคารพจริงๆก็คงไม่แบ่งให้ใช่ไหม <laughs> นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ในเรื่องการช่วยเหลือ member อะไรเนี่ยเอิร์ธเขาช่วยเหลือทุกคนจริงๆนะอย่างล่าสุดน้องรุ่น4ที่เพิ่งเข้ามาใหม่ๆอย่างน้องเอมมี่เนี่ยเขาจบม.3 แล้วก็ต้องเตรียมต่อเข้าม.4 แล้ว ต้องเลือกว่าจะไปอยู่สายไหนสอบในสายไหนอย่างเงี้ยก็เอมมี่เขาก็เลือก สาย ดุริยางค์เอาไว้เผื่อด้วยนะครับก็ต้องอ่านหนังสือเรื่องร้องเพลงเอมมี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วร้องเพราะอยู่แล้วแต่ว่า ในเรื่องทฤษฎีดนตรีต่างๆนะ ก็ ต้องอ่านเยอะต้องติวเยอะนะครับซึ่งน้องเอิร์ธก็มาช่วยติวให้ด้วยถึงตี 2 ตี 3อ่ะแล้วก็ น้องเอมมี่เขาก็ ไม่ทำให้พี่เอิร์ธผิดหวังนะก็สอบติดจริงๆด้วยแต่ว่าน้องก็อยากเข้านิติศาสตร์มากกว่าก็ไปสอบนิติศาสตร์ก็ติดได้เหมือนกัน นะครับก็ได้เห็นถึงแบบ โอ้น้องเอิร์ธเป็นเด็กที่มีน้ำใจมากจริงๆแล้วแบบซื้อใจได้ผมเลยอะแบบโอ้ เด็กคนนี้น่าเอ็นดูมากๆนะครับแล้วก็ ปี 2565 ผ่านไปแล้วมาปีนี้เนี่ย น้องเอิร์ธก็จะมีผลงานพิเศษที่รออยู่ก็คือโปรเจกต์อีราใช่ไหมครับที่ น่าจะเปิดตัวกันเร็วๆนี้แหละก็รอดูนะครับผมมั่นใจว่า เด็กคนนี้ต้องทำผลงานได้ดีแน่นอนนะครับบ้านเกิดน้องอยู่ภาคอีสานอยู่แล้วด้วยเนี่ยร้องเพลงแนวอีสานน่าจะ work แน่ๆนะครับก็เป็นกำลังใจให้หนูอยู่เสมอนะจ๊ะน้องเอิร์ธสู้ๆ ทุกคนเป็นกำลังใจให้อยู่นะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ